One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาแห่ง จิตอาสามาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ ชุมชนคุณธรรมวัดศรีทัศน์นะคะ อยู่ที่วัดศรีทัศน์บวรออนทัวร์บ้านปากภูหมู่3ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ มาเราไปทำจิตอาสาด้วยกันเถอะ นี่บริเวณวัดเป็นวัดเก่าแก่ของชาวบ้านปากภูนะคะ อยู่ในจังหวัดเลยของเรานี่เอง วัดกัน เห็นแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์ ขอโทษค่ะ Thank you ค่ะ ได้เวลาจิตอาสากันแล้วนะครับ อัพยาปัชชาสุโขโลเกความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก อัตตาสุทโนปริส โชติ ตนที่ฝึกดีแล้วเป็นแสงสว่างของบุรุษ ไม่โกรธ เฟิร์นข้าหลวง อันนี้เรียกว่าโปงนะคะ ต้นกำเนิดโปงลางของพ่อเปื้องฉายรัศมีที่ทำโปงลาง ท่านก็ได้ไอเดียมาจากเสียงโปง ที่ไว้ห้อยคอควายคอวัวเมื่อก่อน เพื่อนๆก็ช่วยกันทำความสะอาด กับเจ้าอาวาส รักษาวัดช่วยกันนะคะ
ครับ ถ่ายรูปกับเรานะคะ ตอนที่13
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมแล้วเนาะ ครับผม ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพากราบพระก่อนนะไหว้พระก่อนเราคุกเข่าขึ้น คุกเข่าขึ้น พนมมือขึ้น ทีนี้ก็ว่าพร้อมกัน อะระหังสัมมา อย่างน้อย คุณครูท่านก็ ให้เราได้บำเพ็ญประโยชน์ เพราะว่า หลังจากที่เราเรียนอยู่ในห้องเนี่ยเราเรียน เรื่องที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไปแล้วทีนี้เรามาอยู่ในสถานการณ์จริงก็คือเรามาทำประโยชน์ให้กับวัด แล้วก็ชุมชน ทีนี้ท่านบอกว่า ในห้องนี่เป็นประสบการณ์เรียกว่าเป็นประสบการณ์ทฤษฎีก็คือเป็นภาคทฤษฎีแต่ว่า อยู่ในนอกห้องนี่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรง เหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในกศนเนี่ย เราจะได้ ทฤษฎีก็คือได้วิชาความรู้แต่ว่า หลักการจริงๆเนี่ยเราก็คือเราต้องนำไปใช้จริงๆก็คือ เหมือนกับที่เราจะไปต่อ ตอนนี้กศนเนี่ยถึงม.ไหน เรามี บุญกุศลเราถึงได้มาปัดกวาดเช็ดถูภายในวัด เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสได้ มาทำบุญแบบนี้ เพราะว่าหลายคนนี่ต้องติดคุกนะติดคุกติดตารางไม่มีโอกาสได้เห็นแสงเดือนเห็นแสงตะวันไม่มีโอกาสได้มา บำเพ็ญบุญเหมือนกับเราไม่มีโอกาสได้เรียนแม้กระทั่งหนังสือ ที่เรามีความตั้งใจเพราะฉะนั้นหวังว่าบุญกุศลที่นักเรียนได้ทำในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทั้งหลาย ได้ประสบแต่ ความสุขความเจริญและแล้วก็ในหน้าที่การงานตลอดทั้งการเรียนการศึกษาก็ขอให้ พบแต่สิ่งที่ดีบุญกุศลในวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอบุญกุศลนั้นจงผันสำเร็จกับนักเรียนและครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แคนดี้ก็ยังอยู่ที่วัดศรีทัศน์นะคะ บ้านปากภูอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นเรือลำนี้ไหมคะ อันนี้เรียกเรืออะไร เรือหางยาวเหรอ เรืออะไร ที่เขาเอาไว้แข่ง เรือสำหรับแข่งใช่ไหมคะค่ะเรือลำนี้มีชื่อว่าบัวเลื่อนบัวลอยค่ะหมายถึงเคลื่อนไปตามความลื่นไหลผู้คนสมัยก่อนนะคะทำเรือลำนี้ขึ้นมาจากไม้ตะเคียนทองต้นเดียวแล้วก็ใช้ขวานถากจนเป็นรูปทรงจึงนำช้างและล่อลากมาจากภูเขาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 เรามาดูกันเลยค่ะ โอ้ยไม้ตะเคียนต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
2505
นี่เขาก็จะใช้สำหรับเอาไปแข่งเรือยาวใช่ไหมแข่งบุญแข่งเรือประเพณีแข่งเรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เคยเห็นนะส่วนมากเขาจะเอาไปแข่งที่กุดป่องเนาะ งานประเพณีแข่งเรือ ในช่วงประมาณสงกรานต์ใช่ไหมพีเตอร์ น่าจะประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่าหรือว่าช่วงลอยกระทงเราก็จำไม่ได้ เรือ ค่ะแล้วพบกับเรือ วันนี้ก็จบทริปนี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมจิตอาสานะคะที่วัดศรีทัศน์นะคะก็สนุกมากเลยมากับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ NFE เลยนะคะ ได้ความรู้ได้สาระได้บันเทิง ได้ทำกิจกรรม ช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะได้บุญกันกลับไปทั่วหน้าแถมอาจารย์ยังมีค่าขนมให้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เรากลับบ้านกันเลยเย้เย้จบทริปแล้ว